สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในหน่วยที่4โลกและท้องฟ้าของเรานะคะและอยู่ในบทที่1เรื่องหินค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะคุณครูส้มจะมาสรุป บทนี้กันนะคะในบทที่1เรื่องของหินนะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ทำกิจกรรมสังเกตลักษณะภายนอกของหิน และนักเรียนได้ศึกษาและได้พบแล้วว่าหินแต่ละชนิดนะคะมีลักษณะ ภายนอกเป็นอย่างไรและมีลักษณะภายนอกเหมือนกันและแตกต่างกันอย่างไรนะคะและนักเรียนก็ได้ตอบคำถามหลังจากการทำกิจกรรม ฉันรู้อะไรกับคุณครูหยกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูส้มจะมาสรุปให้นักเรียน ฟังพร้อมๆกันนะคะ สรุปแล้วนะคะหินพบได้ทั่วไปในธรรมชาตินะคะ เราสามารถพบหินได้ตามธรรมชาติทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นตามภูเขาตามพื้นดิน ทั่วๆไป บริเวณหน้าบ้านของเราก็ยังมีหินใช่ไหมคะนักเรียน แน่นอนนะคะเมื่อเราพบหินได้ทั่วไปตามธรรมชาติเราก็จะ พบว่าหินเนี่ยมีลักษณะภายนอกที่เหมือนกันและแตกต่างกันซึ่งเราสามารถสังเกตลักษณะของหินได้ดังนี้นะคะ เราสามารถสังเกตสีของหินได้นะคะ สีของหินก็จะมีหลากหลายสีแตกต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับ แหล่งกำเนิดของหินหรือขึ้นอยู่กับ สถานที่ที่ ในบริเวณที่หิน อยู่นะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถสังเกตรูปทรงของหินได้ด้วยนะคะหินก็จะมีรูปทรงค่อนข้างเหลี่ยมหรือรูปทรงค่อนข้างกลมนะคะเนื่องจากหิน พบได้ทั่วไปในธรรมชาติเนื่องจากมันเกิดจากธรรมชาติหินจะไม่ได้มีลักษณะกลม เป๊ะเหมือนลูกฟุตบอลจะไม่มีลักษณะเหลี่ยมเป๊ะด้านเท่า กัน เหมือน สิ่งที่วัตถุที่เกิดที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แน่นอนว่ามันเกิดจากธรรมชาติเนี่ยรูปทรงมันก็จะไม่เสมอกันไปตลอดนะคะดังนั้นรูปทรงของหินที่เราสังเกตก็จะเป็นรูปทรงค่อนข้างกลมรูปทรงค่อนข้างเหลี่ยมนะคะ นอกจากนี้จะเป็นเนื้อหินนะคะที่เราสามารถสังเกตลักษณะภายนอกของหินได้ เนื้อหินก็จะมีเนื้อหยาบนะคะเนื้อหยาบก็จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนักเรียนลองสังเกตนะคะที่เราสังเกตกันไปแล้วนะคะนักเรียนหินเนื้อหยาบเนี่ยถ้าเรามองสังเกตดูแล้วเนี่ยหินหนึ่งก้อนเนี่ยก็จะมีหลากหลายสีนะคะเนื่องจาก หินจะประกอบไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ หลายๆแร่ในก้อนเดียวกัน ก็จะทำให้หินหนึ่งก้อนเนี่ยดูมีหลากหลายสี และมองดูไม่สม่ำเสมอ จึงทำให้หินลักษณะแบบนี้เป็นหินเนื้อหยาบค่ะ นอกจากนี้หินหนึ่งก้อนก็ จะมีหินก้อนเล็กๆ แทรกเข้าไปในหินก้อนใหญ่นะคะ จะทำให้ ดูเนื้อของหินเป็นหินเนื้อหยาบค่ะ ส่วนเนื้อหินอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นหินเนื้อละเอียดค่ะ ด้านล่างนะคะ หินเนื้อละเอียดก็คือจะมองดูแล้ว อาจจะดูเป็นเนื้อเดียวกัน ดูกลมกลืนกัน ก็ จะเป็นพวกหินทรายนะคะ ที่มองดูแล้วหนึ่งก้อนก็จะมี ประกอบไปด้วย เนื้อที่ดูละเอียดกลมกลืนสม่ำเสมอกันทั้งก้อนค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปลักษณะภายนอกของหินที่เราสามารถสังเกตได้อีกลักษณะหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการมีรูพรุนกับการไม่มีรูพรุน จากภาพนะคะจะเป็นตัวอย่างของก้อนหินที่มีรูพรุนนะคะ ก้อนหินที่มีรูพรุนเกิดจาก ลาวาที่กำลังเย็นตัวลงนะคะ เมื่อ ออกมาเจออุณหภูมิที่ต่ำหรืออากาศที่เย็น นอกโลกนะคะ แน่นอนว่าลาวาอดีตนะคะมันเป็นแมกมา มันเป็นหินหนืดที่อยู่ใต้พื้นพิภพพื้นของโลก ด้านในพื้นพิภพพื้นของโลกเราจะมีอุณหภูมิที่สูง อากาศ ก็คือจะ ร้อนมากๆเลยนะคะ มันเลยเป็นหินหนืดที่หลอมเหลว ร้อนแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้ แต่เมื่อที่มันปะทุออกมาเป็นลาวานอกโลกแล้ว มันมาเจออุณหภูมิที่ต่ำ อากาศที่เย็น มันจะเกิดการแข็งตัว ระหว่างที่มันแข็งตัวนะคะ จะมีอากาศ ที่เป็นฟองอากาศเข้าไปแทรกตัวอยู่ ตามลาวา ที่กำลังเย็นตัว เมื่อมันเย็นตัวแข็งกลายเป็นก้อนหิน บริเวณที่อากาศเข้าไปแทรกจึงเกิดรูขึ้นนะคะ หินลักษณะนี้ จึง มีรูพรุนตลอด เนื้อของก้อนหินเลยค่ะ ซึ่ง หินที่มีรูพรุน เราจะสามารถสังเกตได้ และพบได้นะคะตามภูเขา ซึ่งในอดีตเนี่ยมันอาจจะเป็นภูเขาไฟ ที่มีลาวาปะทุออกมาและเกิดการแข็งตัวเป็นก้อนหิน ดังนั้นหินชนิดนี้นะคะ เราจะเรียกว่าหินภูเขาไฟหรือหินอัคนีค่ะ ส่วนหินที่ไม่มีรูพรุนนะคะ ก็จะเป็นหินที่เราพบทั่วไปในตามธรรมชาติ อาจจะเป็นหินที่เกิดจากการทับถมของซากสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์ที่ตายไปแล้ว หรือดินนะคะที่มีส่วนผสมของ ซากพืชซากสัตว์ หรือเรียกว่า ฮิวมัสนั่นแหละค่ะ ก็เป็นธาตุอาหารของพืชที่ใช้ในการเจริญเติบโตเนี่ย เมื่อระยะเวลามันผ่านไปเป็น10ปี 100ปี หรือเป็นพันปี มันก็จะเกิดการแข็งตัวเป็นก้อนหินได้เหมือนกันนะคะ หินก็จะมี การแข็งตัวและมีการ ผุกร่อนจากลมจากฝน แล้วก็แข็งตัวกลับมาเป็นก้อนหินได้แบบนี้นะคะ เป็นวัฏจักรไม่มีสิ้นสุดค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะสามารถพบหินได้โดยทั่วไปตามธรรมชาติ นักเรียนนะคะก็สามารถที่จะสังเกตลักษณะภายนอกของหินได้ เมื่อนักเรียน ไปเที่ยวตามสถานที่ตามธรรมชาติต่างๆนะคะ ซึ่งคุณครูว่า ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ มีหินหลากหลายสี หลากหลายรูปร่าง หลากหลายรูปทรง และมีเนื้อหินที่ลักษณะแตกต่างกันออกไป ครูส้มว่ามันเป็นความงามตามธรรมชาติที่เราเนี่ยสามารถที่จะไปท่องเที่ยวดูได้นะคะ นักเรียนก็อย่าลืมไปเที่ยว หลังจากโควิด แล้วถ่ายรูปก้อนหินสวยๆมาให้ครูส้มดูบ้างนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมฉันเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับหินนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปหรือเขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในบทนี้นะคะลงในแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชา พื้นฐานวิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม 2 นะคะ จะอยู่ใน แบบบันทึกหน้าที่ 50 ค่ะ แต่จะมีนักเรียนบางส่วนนะคะ แบบบันทึกอยู่ที่ห้องเรียน ให้นักเรียนทำใส่กระดาษ A4 กระดาษเปล่าได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเปิดเรียนมาให้นักเรียน มาส่งคุณครูส้มได้นะคะ หรือ นักเรียนถ่ายรูป ส่งมาขณะที่เรียนออนไลน์ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเขียนอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ลงไปด้านล่างนะคะ จะมี เส้นด้านล่างให้เราเขียนนะคะ นักเรียนสามารถเขียนอธิบายได้เลยค่ะ จากที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ว่าหินเนี่ยเป็นวัตถุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีลักษณะที่แตกต่างกัน นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถ สังเกตลักษณะภายนอกของหินได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี รูปทรง ก็จะมีรูปทรงค่อนข้างกลม ค่อนข้างเหลี่ยม เนื้อหินนะคะ ก็จะมีเนื้อหยาบ เนื้อละเอียด รวมทั้งรูพรุน ผิวเรียบแล้วก็ผิวขรุขระค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมในหนังสือแบบบันทึกหน้า 52 นะคะ ชื่อกิจกรรมว่าร่วมคิดร่วมทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำหินมาสร้างชิ้นงานที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ และให้นักเรียนวาดรูปนะคะ หรือถ่ายรูปแปะลงไปนะคะ ในแบบบันทึกได้เลยค่ะ ส่วนใครไม่มีแบบบันทึกนะคะ ก็ทำในกระดาษได้นะคะ คุณครูอนุญาตค่ะ คุณครูจะมีตัวอย่างนะคะ ชิ้นงานที่นักเรียนสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ จากภาพนะคะจะเป็นตัวอย่างชิ้นงานการนำก้อนหินนะคะมาเพ้นเป็นรูปร่าง ต่างๆนะคะ จากภาพนี้ก็จะเป็นเพ้นเป็นก้อนเมฆนะคะ โดยใช้สีโปสเตอร์นะคะ หรือสีน้ำ แต่คุณครูว่าสีโปสเตอร์น่าจะติดได้มากกว่านะคะ ก็จะมาวาดเป็นรูปก้อนเมฆระบายสีฟ้าจากสีหิน สีเดิมเนี่ยอาจจะเป็นสีแบบทางธรรมชาติสีดำๆหรืออาจจะเป็นสีเทาๆซึ่งอาจจะไม่สวยงามใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถมาเพ้นท์เป็นสีสันสวยงามรูปร่าง หน้าตาต่างๆ ตามที่นักเรียนชอบได้เลยนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยสามารถนำหิน ต่างๆเหล่านี้มาวางทับกระดาษได้ เวลาที่เราทำงานต่างๆนะคะ ก็จะมีก้อนหินสีสันน่ารักเนี่ยมาวางทับกระดาษของเราได้ เพื่อไม่ให้กระดาษปลิวไงคะ หรือภาพนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างการนำหินนะคะ มาสร้างสรรค์ชิ้นงานเหมือนเป็นงานศิลปะนะคะ มาสร้างสรรค์เป็น รูป นกฮูกนะคะ ยืนอยู่บนกิ่งไม้ ก็สามารถนำไป ตกแต่งบ้านนะคะ ใส่กรอบรูปเพื่อความสวยงามได้เลย ก็จะเป็นถ้าเราทำเองนะคะ ก็จะเป็นความภาคภูมิใจของเรา ที่เราเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเราขึ้นมาเอง ในยามว่างเป็นงานอดิเรกนะคะ สร้างความเพลิดเพลินให้กับตนเอง และ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ ภาพนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการสร้างสรรค์ ชิ้นงานจากหินนะคะ โดยว่าไม่ใช่สิ อาจจะมีการวาดก่อนก็ได้นะคะ วาดโครงร่างก่อน วาดเสร็จแล้วก็นำหินที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับสิ่งที่เราอยากจะวาดเนี่ยมาแปะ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 นะคะ เพื่อให้มีลักษณะตามที่เราต้องการและเกิดความสวยงาม นี่ก็จะเป็นรูปสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นเม่นแคระหรือเปล่า นี่เลยภาพนี้ก็จะมีการนำหินนะคะ มาตัด แต่งตกแต่งให้เป็น รูปปลาฉลาม แล้วก็จะมีรูป นัก ดำน้ำนะคะ ถ่ายรูปปลาฉลามกำลังกินเหยื่อเลย นี่ก็จะเป็นเกิดจากการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ จาก การนำหินมาใช้ประโยชน์ แต่คุณครูต้องฝากนักเรียนไว้ก่อนนะคะว่าเมื่อนักเรียนเนี่ยนำหินมาใช้ประโยชน์แล้ว มาลงสี มาเพ้นท์ให้สวยงามแล้ว คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยใช้ก้อนหินนะคะ อย่างคุ้มค่าใช้ให้นานแสนนาน นะคะ อย่าใช้ทิ้งขว้างนะคะ เพราะว่าเมื่อหินนำมาใช้ประโยชน์นำมาลงสีแล้วเนี่ย มันก็จะมีสารเคมีอยู่ เมื่อกลับไปสู่ธรรมชาติเนี่ย มันก็อาจจะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมได้ อาจจะทำให้สัตว์ตายได้นะคะ เมื่อสัตว์เนี่ย มันมาเจอสารเคมีที่อยู่ใน หินที่เราเนี่ยลงสีไปนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราลงสีสันสวยงามแล้วก็ใช้ไปก่อน ใช้ทับกระดาษก็ได้นะคะ ใช้ไปเรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะผุพังหรือใช้ไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็ จะเป็นตัวอย่างการสร้างสรรค์ชิ้นงานจากก้อนหินอีกนะคะ ก็จะมีเลย เขาจะนำหินนะคะมา ทาสีหลายๆสี มีการเพ้นท์วาดภาพต่างๆนะคะ สามารถใช้เป็นของขวัญ ในวันแต่งงานได้หรือเปล่า เห็นไหม เป็นรูปภาพ วาดเป็นรูปภาพของคนแต่งงานอยู่บนก้อนหิน หรือเป็นคู่รักนะคะ อาจจะใช้ เป็นของขวัญวันรับปริญญา เป็นรูปคนรับปริญญา เห็นไหมนักเรียน หรือเป็นของขวัญของคนรักสุนัขวาดสุนัขอยู่บนก้อนหิน ก็ได้เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละบุคคลนะคะ ก็นักเรียนก็อย่าลืมสร้างสรรค์ชิ้นงานง่ายๆที่เรียนสามารถทำได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นผลงานเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็เป็นผลงานไว้สำหรับส่งคุณครูนะคะ ว่านักเรียนมีการ พัฒนาตนเองขณะอยู่ที่บ้านในเรื่องของหินที่เราเรียนกันในบทนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูส้มก็ จบไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในวันพฤหัสบดีค่ะ